ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่นะฮะ เดอะบันดอรี่ สระบุรี อำเภอหนองแซง วันนี้มากับนี่เลย Great Wall Motor ORA Good Cat รุ่น จี ที และ Ultra ผลิตประเทศไทย วันนี้เป็น one day trip นะครับผม ขับมาชิลๆ แล้วก็มาจิบกาแฟทานอาหารกลางวันกัน และนี่เลย เขาโชว์ศักยภาพของการแปลงไฟฟ้าจากรถไฟฟ้านะครับ เจ้าเหมียวกลายมาเป็นนี่ ใช้ในเต็นท์เปิดพัดลม เปิดแอร์ นี่โหดู ไม่ต้องง้อไฟบ้าน V ทู L กันลงมา เข้าไปนอนได้เลยเนี่ย เต็นท์กลางกับท้ายรถ แล้วก็เปิดแอร์ เปิดแอร์จากในรถ เนี่ย เปิดแอร์จากในรถเขาอุ้ย โอ้นึกว่ามันนิ่มนะฮะ มันโดนเข่าเลยเนี่ย เนี่ย ใช้ไฟปิดกระจกให้หมด เปิดประตูท้าย นี่นะ แล้วก็ นี่เลย นอนตรงนี้ นี่ ไม่ต้องกังวล เพราะว่าไม่มีไอเสียนะครับ ไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะใช้ไฟฟ้า นี่นอนกันเป็นเต็นท์สบายสบายแล้วไฟเนี่ย พัดลมเนี่ยต่อมาจากในรถนะ เนี่ยดู โอ้โห สุดยอด คือนอกจากขับแล้วก็ใช้ไฟฟ้าไปได้ด้วยเลย อย่างเงี้ย เนี่ย อันเนี้ย สันทนาการกันได้เลย ตั้งเป็นเวทีปาร์ตี้คอนเสิร์ต เนี่ยต่อเนี่ย ต่อจาก จี ที ออกมาเลยเนี่ย V ทู L ปลั๊กจากรถ ปื๊ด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 นี่ ต่อเข้ากับแอมกีตาร์ แล้วก็ใช้ไฟเล่นได้จริง เนี่ยเดี๋ยวกดให้ฟัง เนี่ยโหเล่นสบายเลย คอนเสิร์ตได้เลยนะ อือหือ สบายสบาย นี่นะครับ วันนี้เราก็มากับสองรุ่นนี้นะครับ ORA Good Cat จี ที อ้อ ลืมบอกไปว่าสองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผลิตเมืองไทยนะฮะ โรงงานที่ระยอง เป็นล็อตแรกเลย รุ่นแรกที่ผลิตเมืองไทย สุดยอด นอกจาก อื้อหือ วัสดุดี ประกอบดี งานดี ขับดี และยังสันทนาการได้อีก อื้อหือ คุ้มค่ามากครับ ORA Good Cat จาก Great Wall Motor นี่นะครับ เป็นไอเดียการตั้งแคมป์นะครับ ใช้ไฟจากรถมาเปิดแอร์รถ แล้วก็นอนเต็นท์กันได้เลย
ใช่ค่ะ จริงๆ หลายคนอาจจะคิดว่า Good Cat เนี่ยเอ่อเขาเรียกอะไรคะ เป็นไซส์เล็กไม่สามารถแบบไปทำ camping ได้ แต่นี่คือไอเดียจริงที่ลูกค้าทดลองใช้นะคะ ก็สามารถเปิดแอร์จากตัวรถได้เลยก็คือกดสตาร์ทเครื่องนะคะ พอสตาร์ทเครื่องเนี่ยแบตจริงๆแล้วอะค่ะ มันก็จะ drain ชั่วโมงหนึ่งประมาณ ส องเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็สามารถอยู่ได้ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ แล้วก็แค่เปิดท้ายข้างหลังให้แอร์ไหลออกมาตรงเต็นท์แค่นี้ก็เป็นไอเดียดีๆ ที่สามารถพา Good Cat ไปแคมปิ้งได้แล้วค่ะ
ครับ แล้วก็ปาร์ตี้คอนเสิร์ตได้ด้วยฮะ
ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมี
นี่เสียบ
V ทู แอล ที่สามารถเสียบใครอยากปาร์ตี้หมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเป็นมุมแบบอย่างนี้ได้นะคะ
นี่เลย
ก็คือเสียบสายออกมา แล้วก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณคุณแป้งมากครับผม
ยินดีค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
มันเพี้ยนนี่มาสาย อ๋อดี